เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปนำฮอยการปราบฮ่อของแม่ทัพสยามในอดีตอีกจากตอนหนึ่งครับ เหตุการณ์เรื่องเล่าที่ผ่านมาเป็นจังไดนั้นมาครับพี่น้องเฮามาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเรื่องปราบฮ่อนี่นำกันครับ พวกฮ่อเดิมที่กะเป็นชาวจีนแท้แต่ว่าได้ทำการกบฏขึ้นในเมืองจีน เอิ่นว่าพวกกบฏไต้เผง มีการที่สิช่วงชิงอำนาจกับพวกเมงจู ในที่สุดพวกไต้เผงก็สู้พวกเมงจูบ่ได้ ต้องแตกสารกระสั่นกระเส้น หลบหนีเข้าไปซุ่มลี้อยู่ตามป่าเขา ในกลุ่มจีนกบฏไต้เผงมีกลุ่มหนึ่งที่ มีกำลังอยู่หลายพันคน หัวหน้ากลุ่มสื่อจออาจง ได้อพยพสมัครพรรคพวกเข้ามาอยู่ในเขตแดนย้วน ทางด่านเมืองตังเกียในช่วงราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ฝ่ายพวกย้วนเห็นว่าพวกกบฏไต้เผงได้อพยพเข้ามาอยู่ในเขตแดนของตนก็เกรงว่าสิเกิดอันตราย ต่อย้วนในภายภาคหน้า จึงได้มีการแต่งทูตเข้าไปในประเทศจีน เพื่อขอกำลังทัพจากกษัตริย์เมงจูส่งกำลังมาสมทบกับกองทัพย้วนเพื่อซอยกันขับไล่พวกกบฏไต้เผงเหนียวออกไป เมื่อทางจีนได้ส่งกองทัพมาซอยขับไล่พวกกบฏไต้เผงกะ ได้แตกทัพหนีลงมายังดินแดนของพวกแมว คือในแถบทินเขตชายแดนจีนซึ่งติดต่อกับเขตแดนสิบสองจุไทย หลังจากนั้นพวกกบฏก็ได้รวบร่วมกันตั้งมั่นอยู่ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มขึ้นใหม่ว่าพวกฮ่อ พวกฮ่อกลุ่มนี้มีหัวหน้าเป็นผู้มีความเก่งกล้าสามารถ มีความเข้มแข็งในการรบและการทำศึก จึงเหตุให้เกิดการส่องสุมกำลังพล มีสมัครพรรคพวกเพิ่มขึ้นอีกจนมีกำลังเข้มแข็ง จากนั้นก็ได้ยกขึ้นมาตีหัวเมืองย้วนอีก จีนกับย้วนร่วมมือกันต่อต้านและก็ซอยกันรบกับพวกฮ่อ แต่ก็สู้พวกฮ่อบ่ได้ พวกฮ่อจึงได้เข้าครอบครองเมืองต่างๆ ในเขตแดนแถวตังเกีย ต่อมาพวกฮ่อเกิดความแตกแยกกันเองมีการรบพุ่งขาฟันกัน ฝ่ายที่แพ้กับผ้าสมัครพรรคพวกอพยพลบลี้ หนีไปยังดินแดนแคว้นสิบสองจุไทย แล้วก็ได้ใส่ธงประจำกองทัพเป็นสีเหลือง เอิ่นว่าห่อธงเหลือง ส่วนพวกที่อยู่ในดินแดนตังเกีย กะใส่ธงประจำกลุ่มของพวกตนเป็นสีดำ เอิ่นว่าห่อธงดำ พวกห่อธงดำนี่ต่อมาได้เข้าไปผูกสัมพันธไมตรีกับย้วนแล้วก็มีการซอยหลบขับไล่พวกห่อธงเหลือง ห่อธงเหลืองนี่จังจำเป็นต้องถอยล่นหนีออกมาอีก แล้วก็ได้ไปป่นสะดมตามหัวเมืองชายแดนที่อยู่เลาะใกล้ๆกับสิบสองจุไทยในหลายบ้านหลายเมือง ย้วนก็ได้ส่งกองทัพเข้าปราบปราม แต่ก็พ่ายแพ้แก่พวกห่อธงเหลือง ต่อมาห่อธงเหลืองได้มาตั้งถิ่นฐานตั้งค่ายใหญ่อยู่ที่บริเวณธงเชียงคำแล้วก็มีการเตรียมที่สิเข้าปล้น ตีเมืองหนองคายและก็หลวงพระบาง คณะกรมการเมืองของหลวงพระบางและก็ทางเมืองหนองคาย หูข่าวจึงได้มีใบบอกลงมาทางกรุงเทพ เพื่อขอให้ทางกรุงเทพจัดกองทัพไปซอยเหลือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้แต่งตั้งแม่ทัพนายกองขึ้นไปหานายนำกันซึ่งแยกออกเป็นหาทัพแล้วให้เดินทางขึ้นไปปราบพวกฮ่อ กองทัพของพญามหาอำมาตย์ชื่นกัลยาณมิตรซึ่งยกไปปราบฮ่อทางเมืองหนองคาย ได้พุ่งรบขับไล่พวกฮ่อทางเมืองเวียงจันทน์จนแตกพ่ายนี้ไป ส่วนทัพของเจ้าพญาผู้ทราภัยซึ่งยกไปปราบฮ่อทางหลวงพระบางมีบัญชาการให้พระสุริยภักดีเวกบุญยรัตพันธ์ ผู้เป็นลูกยกทัพไปตีพวกฮ่อจนแตกยับเยินคือกัน จนกระทั่งถึงพุนละครับธงเชียงคำการปราบฮ่อในเทือนี้ครั้งนี้พระกำแหงสงครามในขณะนั้นเป็นนายหมวดทัพหน้าของกองทัพพระสุริยภักดี เมื่อตีพวกฮ่อแตกทัพหนีพ่ายไปจากเมืองได้แล้ว เจ้าพญาภูทราภัยจึงมีบัญชาให้ยกทัพกลับสู่กรุงเทพ แต่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก พวกฮ่อธงเหลืองที่แตกหนีไปจากหนองคายและก็เมืองหลวงพระบาง ก็ได้กลับเข้าไปตั้งมั่นในแถบถิ่นย้วนอีกเทื่อหนึ่ง จีนกับย้วน จึงได้ร่วมมือกันเข้าโอบล้อมตีพวกฮ่อธงเหลืองเพื่อขับไล่ให้ออกไปจากดินแดน หัวหน้าฮ่อธงเหลืองได้ตายในสนามรบพวกที่เหลือแตกกระจัดกระจายพัดภาคแยกกันอยู่เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย แล้วก็ได้เข้าปล้นสะดมบ้านเมืองในแถบถิ่นแถวสิบสองจุดไทยอีก พวกฮ่อธงเหลืองได้มีผู้นำหรือว่าหัวหน้าที่เข้มแข็งคนใหม่อีกคนหนึ่ง แล้วก็ได้พาสมัครพรรคพวกลงมาตั้งค่ายใหญ่อยู่ที่ธงเชียงคำอีกเทือ แล้วก็มีการส่องสุมผู้คนไว้เป็นจำนวนมาก จากนั้นก็ยกกลุ่มเข้าปล้นปั่นป่วนในละแวกเมืองหัวพันทั้งห้าทั้งหก ซึ่งขึ้นอยู่กับเมืองหลวงพระบางในยุคนั้นสมัยนั้น เจ้าเมืองหลวงพระบางเห็นเหลือกำลังที่สิต่อสู้และกะขับไล่พวกฮ่อออกจากพื้นที่ไปได้ จึงได้มีใบบอกลงมายังกรุงเทพอีกเพื่อขอกองกำลังขึ้นไปปราบฮ่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้พระยาพิชัยมิง กับพระสุโขทัยครุฑ ยกกองทัพ ขึ้นไปล่วงหน้าเพื่อซอยเหลือเมืองหลวงพระบางก่อน แล้วก็ให้พระยาวรานุกูลเวกบุญยรัตพันธ์ ซึ่งเป็นลูกของเจ้าพระยาผู้ทลาภัย เป็นแม่ทัพใหญ่ตามขึ้นไปสมทบอีกทัพหนึ่ง ในฐานะที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เยาว์ และก็เคยไปร่วมงานศึก มานำกันตั้งแต่สมัยท่านพระสุริยภักดีในข้าวปราบห่อเมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด พญาราชวรานุกูลจังให้พระกำแหงสงคราม ซึ่งขณะนั้นได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยภักดี เตรียมทัพเพื่อเดินทางไปสมทบ การเกณฑ์ทัพในเทื่อนี้พลรบเป็นพลเรือนส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นการเกณฑ์พลตามแบบโบราณ หลวงพิชัยภักดีในฐานะนายหมวดอยู่ในทหารกองหน้าต้องยกพลโดยรีบเร่งด้วยความลำบากตากตำเป็นสาหัส มีการประชุมพลที่เมืองพิชัย แล้วเดินทัพพันเมืองแพร่เมืองน่าน จากนั้นก็เดินทัพเลียบฝั่งโขงไปถึงเชียงแม่น แล้วหยุดบวงสรวงเทพพยดาอาลักษ์ ตามประเพณีของเมืองหลวงพระบางที่เคยปฏิบัติมา ต่อจากนั้นกองทัพก็ได้เดินเลียบฝั่งโขงไปจนถึงท่าเลื่อน ที่ท่าเลื่อนเจ้านครหลวงพระบางได้จัดกองเรือมารับกองทัพเพื่อข้ามไปยังหลวงพระบาง และก็ได้มีการพักที่หลวงพระบางเพราะให้ไพร่พลหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากนั้นกองทัพก็เคลื่อนตรงไปยังทุ่งเชียงคำ การเดินทัพในเทื่อนี้ครั้งนี้ต้องผ่านป่าเขาน้ำเน่าไผ่ ซึ่งเป็นถิ่นทุรกันดารยิ่งกว่าการเดินทัพที่ผ่านๆมา เอิ่นว่าต้องบุกป่าฝ่าดงข้ามเขาข้ามห้วยแล้วก็ต้องเดินทางแข่งกับเวลา ภูเขาที่ข้ามส่วนใหญ่ก็สิเป็นเขาสูงเขาบางลูกเมื่อขึ้นไปยังไรเขาแล้ว เหลียวลงมาก็สิเห็นก้อนเมฆก้อนชีฟ้าซึ่งอยู่ต่ำกว่าจุดที่กองทัพยืนอยู่สิเหลียวบ่เห็นภูมิประเทศด้านล่างเห็นแต่ก้อนเมฆบังบด อากาศก็สิหนาวเย็นผิดปกติ เมื่อลงมาทางล่างแล้วก็ปรากฏว่าฝนตกลงมาบ่หน่อยแต่ว่าแม่ทัพนายกองกับกำลังพลที่อยู่บนเขาบ่เปียกฝน พวกฮ่อที่คุ้มสมัครพรรคพวกเป็นกองโจรกองเล็กกองน้อย เมื่อทราบข่าวหูข่าวว่ากองทัพสยามได้ยกขึ้นมาปราบก็พากันถอยล่นไปอยู่บริเวณธงเชียงคำ อันเป็นค่ายที่มั่นคงแข็งแรงแน่นหนากว่าค่ายอื่นๆเหตุที่ว่าพวกฮ่อลงมายึดธงเชียงคำเป็นที่มั่นเป็นเวลาหลายปีจึงได้มีการปลูกไผ่ไว้อย่างหนาแน่น เพื่อเป็นระเนียดค่ายล้อมจนกระทั่งเป็นเสมือนดังกำแพงค่าย กองทัพของพญาราชวรานุกูลจึงเข้าสมทบกับกองทัพของพญาพิชัยมิงและกับพญาสุโขทัยขุดล้อมค่ายพวกฮ่อไว้อย่างแน่นหนา ทางฝ่ายสยามได้เอาปืนใหญ่ตั้งระดมยิงใส่ระเนียดค่าย แต่ก็บ่สามารถยิงทะลุทลายก่อไผ่เข้าไปได้นอกจากใส่ปืนยาวค่อยยิงพวกฮ่อที่ค่อยแอบซุ่มอยู่ตามก่อไผ่ กองทหารสยามยกเข้าประชิดเข้าใดก็มักสิเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะว่าเหลียวบ่เห็นโตข้าศึกและก็พวกฮ่อมักสิลอบยิงอยู่ตลอดเวลา พญาราชวรานุกูลได้ออกบัญชาการรบในระยะใกล้ชิด โดยบ่ได้หวาดเกรงภัยอันตรายใดๆที่สิเกิดขึ้น หลวงพิชัยภักดีก็ได้รับบัญชาการให้เข้าหักค่ายอีกทางหนึ่งและก็ถือกระสุนปืนของพวกฮ่อเข้าที่ขาขวาในการรบประจันบานกันในครั้งนี้ ท่านแม่ทัพเองก็ได้รับบาดเจ็บคือกันในขณะที่ออกรบบัญชาการ แต่กันนั้นทั้งสองท่านก็บ่ได้ย่อมย่อท้อ คงบัญชาการต่อสู้ให้ทหารยกพลเข้าประชิดโอบล้อมค่ายฮ่อให้ใกล้เข้าไปอีกเรื่อยๆได้มีการว่างเสือป่าแมวมองจุกช่องล่มล้อมวงตัดกำลังพวกฮ่อบ่ให้ออกมาหาเสบียงอาหารและก็น้ำกินได้ พวกฮ่อตั้งมั่นอยู่ในค่ายได้บ่โดนก็เกิดความขัดสนเหลือกำลังที่สิต่อสู้ จังได้ส่งทูตออกมาเจรจาขอยอมแพ้ และก็ขอถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ย่อมเป็นขาขอบขันธสีมา สิขึ้นตรงต่อสยามสืบไป แต่การเจรจาบ่เป็นตามที่ตกลงกัน เพราะพญาราชวรานุกูลตั้งข้อแม้ว่า พวกฮ่อ ต้องส่งสัตว์อาวุธที่มีอยู่ทั้งหมดมอบให้กับทัพสยามก่อน แล้วให้พวกฮ่อออกมาสิบ่ทำอันตรายหรือว่าเฮ็ดอันตรายอีหยังให้แก่พวกฮ่อ แต่พวกฮ่อบ่ไว้ใจเกรงว่าสยามสิสร้างกลอุบายจังบ่ยอมออกมา กองทัพสยามก็จังได้ตัดสินใจล้อมพวกฮ่อไว้นานนับแล่มเดือน ต่อมากองทัพสยามเกิดขัดสนเสบียงอาหารเนื่องจากทางต้นทางส่งเสบียงบ่ทันตามกำหนด และก็ต้องประสบโรคภัยไข้เจ็บอีกนำในช่วงนั้น ท่านแม่ทัพเห็นว่าขืนล้อมค่ายอยู่ต่อไปอีกก็สิเกิดความเดือดร้อนเสียหายมากยิ่งขึ้น จึงได้เลิกทัพกลับมายังเมืองหนองคาย และได้ส่งใบบอกมายังกรุงเทพ ทางกรุงเทพมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้นายพันเอกพระเจ้าน้องย่าเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ผู้บังคับการกรมทหารรักษาพระราชวัง เป็นแม่ทัพยกไปซอยพญาราชวรานุกูลปราบฮ่อ ที่ธงเชียงคำ พวกฮ่อได้หูข่าวว่าทางกรุงเทพส่งกองกำลังขึ้นมาซอยรบ กับฝ่าวจัดการอพยพผู้คน แล้วก็เผาค่ายที่ธงเชียงคำทิ่ม แล้วต่างก็หลบหนีแตกออกไปอย่างกระสันกระเซ็น พ่อกองทัพไทยได้ชัยชนะแก่ฝ่ายฮ่อกะได้นำทัพกลับมาพักที่หนองคายเป็นการชั่วคราว จากนั้นบ่โดน กะมีบัญชาให้เคลื่อนพ้นกองทัพกลับกรุงเทพ ส่วนหลวงพิชัยภักดีได้รับบัญชาการให้คุมทหารส่วนหนึ่งยับยั้งเฝ้าระวังอยู่ที่เมืองหลวงพระบาง เพื่อป้องกันบ่ให้พวกฮ่อสายอื่นๆเข้ามาลักลอบปล้นสะดมบ้านเล็กเมืองน้อยในเขตหลวงพระบาง ซึ่งหลวงพิชัยภักดีก็ได้เฝ้ารักษาการอยู่ในเขตหลวงพระบางต่อมาอีกสามปี จากนั้นเมื่อเหตุการณ์กลุ่มพวกฮ่อค่อยๆสงบเบาบางลงจึงได้เดินทางกลับ ครับพี่น้องอันนี้เป็นเกร็ดสาระทางประวัติศาสตร์ที่หยิบยกมาบอกมาเล่าการเข้าปราบฮ่อของแม่ทัพสยามในยุคอดีตที่ผ่านมา ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ